สวัสดีครับ ทีมงานเพื่อนเพครับ อ้าวจมไปแล้วครับจมไปแล้ว อีซู 6204 FTR 204พลาดท่านิดนึงครับไปเหยียบเข้าดินอ่อน เอา MU 5702 ดึงง่ายๆเลยครับ ไม่มั่นเลยจัด ขึ้นง่ายๆเลยครับรถมันแรง ไม่หนุกเลยครับแบบนี้ไม่หนุก แรงมากครับตัวนี้ ดึงทีเดียวก็ขึ้นเลย ระวังสายไฟนายเวอร์ โอเคครับสวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ